นกเอี้ยงจ๋าก่อนเอี้ยงเคยเลี้ยงทุยอยู่ แล้วเอี้ยงก็ทิ้งทุยอยู่ ตัวเดียวเอกา เอี้ยงเคยคุยขี่หลังทุยเที่ยวชมท้องนา เดี๋ยวนี้ไม่มาเห็นหน้าว่า เจ้าเป็นชั้นใด นกเอี้ยงจ๋าก่อนเอี้ยงเคยร้องเพลงแจ้ว เสียงเพลงยังก้องดังแว่วอยู่ ในห้วงฤทัย เอี้ยงคงลืมที่สัญญากับทุยหรือไร ถึงจึงทอดทิ้งทุยได้ไหม อะไรเสียเลย เมื่อก่อนยามเย็น สองเราเดินเล่นริมทุ่ง กลิ่นโคลนที่เคยจะรุ่งเจ้า ลืมแล้วหรือเออ เจ้าไปอยู่หนไหน หนใดเล่าเอ่ย ไม่คิดถึงทุยเลยทิ้งทุยสูบโซ นกเอี้ยงจ๋าก่อนเอี้ยงเคยเลี้ยงทุยเล่า เดี๋ยวนี้เอี้ยงไปกินข้าวปล่อยให้ทุยหัวโต เจ้าบินไปอยู่พงไพรหรือในตู้โชว์ทุยได้แต่ท่องนะโมโอ เอี้ยงจงกลับคืน ครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการกาลครั้งหนึ่งยามเช้านะครับในช่วงสุดท้ายของรายการของเราแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะ เคลียร์เพลงที่ท่านขอเข้ามาทั้งหมดนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะปิดรายการกันแล้วนะฮะ นกเอี้ยงจ๋าก่อนเอี้ยงเคยเลี้ยงทุยเล่า เดี๋ยวนี้เอี้ยงไปกินข้าวปล่อยให้ทุยหัวโต เจ้าบินไปอยู่พงไพรหรือในตู้โชว์ทุยได้แต่ท่องนะโมโอ เอียงจงกลับคืน ครับ นกเอี้ยงจ๋านะฮะที่คุณภรดาบอกว่าขอเพลงทุยเจ้าเอ๋ยนะฮะเพลงนี้ชื่อเพลงว่านกเอี้ยงจ๋านะครับ